โอเคนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาโอ้แหลกอะไรเนี่ย รีวิวโปรของ XENONHUB นะครับ เกม Project XL นะครับผมก็ เอ่อ เป็นเกม เกมแนวอะไร เกมแนวอะไรอะเหมือนเอามารวมๆกันหรือเปล่านะผมไม่แน่ใจนะ เออ เห็นเอามารวมกันนะผม หลายเรื่องเลยอนิเมะนะ เห็นอะโอเค ก็ผมจะ inject เลย เอ้ย execute เลยแล้วกันนะผมก็เหมือนเดิมครับ กด run script แล้วจะค้างแป๊บหนึ่งอย่างนี้นะครับผม ก็รอนะ จะค้างค้างกระตุกกระตุกนะครับ อ่า นี่นะครับผม ก็รอแป๊บหนึ่งนะ รอไปทุกคน รอไป รอไป อ่า ขึ้นมาแล้วนะครับผม อ่า โอเค ผมจะปิดหน้านี้เลยแล้วกันนะครับผม ก็เราไปดูกันเลยนะครับผม auto farm นะครับผม อ่ะ ผมจะไปฟาร์มตัวนี้ก็เลือกชื่อมัน auto farm level นะครับผม ดูนะครับผม อ่ะ อ่ะ มันจะตายอย่างนี้เลยนะครับผม เอาเฮ้ย มันมีคนมาตีด้วยอ่ะ โอ้เกิน แป๊บหนึ่งนะทุกคน เราไปฟาร์มตัวอื่นก็ได้ ตัวนี้ไม่มีคนตี แล้วก็ไปฟาร์มตัวอื่นก็ได้ ผมมาตัวนี้ก็ได้นะ เอาตายเฉย อ่ะ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับผม มันจะตีแบบทีเดียวตายเลยนะทุกคน ดูนะทุกคน ทีเดียวตายนะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวรอดูอีกรอบหนึ่ง อ่ะ นี่นะผมตายนะ มานี้นะทุกคน ก็ต่อไปนะผม ก็ เอ ไอ Auto Farm นะผม เหมือนจะเป็นฟาร์มแบบเนียนๆมั้งนะทุกคน ดูดิ เอ ไอ Auto Farm อ้าว ไม่ฟาร์มให้อ่ะ ทุกคนดูดิ น่าจะไม่ใช้ไม่ได้อยู่มั้งนะ โอ้ย ติดไฟด้วย นั่นก็เปิดแล้วนะ อ๋อ นี่นะทุกคน เปิด เอ ไอ Auto Farm กับเปิด อ่า นี่นะผม กับ Auto Farm Level นะ มัน มันจะฟาร์มให้แบบ แบบไม่ดูแบบ อะไรเหมือนโปรอ่ะ เข้าใจไหมทุกคน มันจะฟาร์มให้แบบ เอ่อ เหมือนเราฟาร์มเองจริงๆ ฟาร์มมืออ่ะ เออ เนี่ย ดูดู มานี้นะ ก็จะฟาร์มให้อย่างนี้นะทุกคน เนี่ย มันเดินให้เลยนะ อ่า ประมาณนี้นะ เออ ก็ถือว่าเนียนนะ ปิดไป อ่า แต่ถ้าฟาร์มแบบนี้ก็ว้ามาข้างใต้นี่เลยนะทุกคน อ่า ไอตรงนี้มีคนฟาร์มอย่างเนี้ยนะ ตรงนี้มันมีคนตีอ่ะทุกคน มันนี้แล้วกันนะผมสำหรับ auto farm นะครับผม ก็ เดี๋ยวเราไปดูฟังก์ชันอื่นๆกันดีกว่าครับผม โอเค ปิด ปิดไปก่อนแล้วกัน โอเค เดี๋ยวเราก็จะตก map โอเค ต่อไปนะผมก็คือ auto random เออ ความสามารถนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมจะ เอ่อ ให้มัน เราก็เลือกว่าเราจะเอาอะไรนะครับผม อ่า ผมสมมุติเอาอันนี้นะ ถ้ามันสุ่มได้มันก็จะหยุดสุ่มนะ ถ้าสุ่มได้มันก็จะสุ่มไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวดูแล้วกันนะทุกคน เฮ้ย แล้วมันแหลกอะไรทุกคน ดูดิ มันแหลกอะไร เออ อย่างนี้แล้วกัน เออ โอเค auto random นะ ตังเราจะลดนะผม อ่า ผมจะได้อะไร โอ้โห ได้แต่ไอไซมอนเนี่ย ไหนดูดิ random ไหนดูดิ อ่ะ ปักเลย ได้เสียง โอ้ ได้เสียงมาไม่เอาอะ รีมูฟเลยแล้วกัน โอเค สุ่มต่อ sleep อะไรเนี่ย เฮ้ย เหมือนผมจะได้นี้ด้วย มาด้วยนะ คาร์ดอะทุกคน ผมได้คาร์ด blaster มาด้วยนะ เหมือนจะได้มา ไม่รู้ได้มาได้ไง ได้ไอ้นี่มาแทนอะ Nerf Gas อะไรเนี่ย โห อะไรเนี่ย เฮ้ย ทำไมเหมือนโหดอะ ไหนลองเอาไปฟาร์มดูดิ เอาฟาร์มตัวนี้ก็ได้อะ เดี๋ยวจะลองใช้ skill ดูนะทุกคน โอเค ครบ โอเค โอ้ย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 โอ้โอ้ไอ tree log นี่ก็คือ เอ่อ ให้เราไปตีไอท่อนไม้แล้วไอตรงนี้เราจะเพิ่มอะไอตรงไอ mastery นะทุกคน ก็ต่อไปนะครับผม คาร์ดนะครับผม อันนี้ก็ออเทรดไม่แน่ใจเหมือนกันคืออะไร น่าจะสุ่มหรือเปล่า น่าจะใช่นะครับผม อ่ะแต่มันไม่สุ่มให้ผม ต่อไปก็คาร์ดนะครับผม ก็สุ่มนะ อ่ะ ผมจะให้มันสุ่ม เออ อันนี้ดิ มันต้องใช้อะไรสุ่มอ่ะ ผมสุ่มไม่ได้นะทุกคน ช่างมันแล้วกัน ต่อไปก็สุ่มชุดนะครับผม ก็โอ้โห ผมก็ให้มันเอาเป็นชุดเลยดิ ลูฟี่ มารีนฟอร์ด โอนี้ชุดนี้แล้วกัน โอเค แล้วก็เปิด auto random นะครับผม อ่ะ มันก็จะสุ่มให้เรานะครับผม เฮ้ย ได้ชุดอะไรอ่ะ ชุดอะไรไม่รู้นะทุกคน ปิดไปแล้วกัน All Race นี่ก็คือ เอ่อ เผ่านะครับผม อ่า ผมจะขอไปเอาฟ้าเอาเงินแป๊บหนึ่ง อ่า แล้วก็จะเอา เอาไปซุมเผ่านะทุกคน เดี๋ยวจะเอาไปซุมเผ่า เอา แย่งกันตีอ่ะ ดูดิ คนนี้ก็โปรเหมือนกันนะ โอ้โห เขาเวลพันแล้วอ่ะ ดูดิทุกคน โอเค เราก็ปิดไป ได้เงินมาหมื่นกว่าละ ก็สมมุติจะเอาเผ่าไซย่านะครับผม ก็เลือกนะครับผม โอเค auto random ไปนะครับผม ผมได้เผ่าเลยเนี่ย เผ่าอะไรวะ เออ คูมาเตะ tribe คืออะไร คือเผ่าอะไรทุกคน ไม่แน่ใจเหมือนกันนะผมก็ ต่อไปก็ เอ่อ มี วาร์ปของมานะครับผม อ๋อ ไม่ใช่วาร์ปของดิ ซื้อนะครับผม ไหนยัง ผมซื้อธนูมานะครับผม อ่ะ แต่ใช้ไม่ได้นะครับผม เพราะมีของอยู่แล้วนะครับผม อันนี้ก็คือพวกไปซื้อของได้หมดนะครับผม แล้วก็ไปซื้อเอานะครับผม ก็โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ครับ ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับผม ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามกันด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม